สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมคุณปู่ B2 นะครับคุณปู่ B2 ก็คือว่า E ผูผูบัดดี้นั่นเองนะครับ E ผูผู <laughs> ตอนนี้ไม่ผูแล้วนะครับ isuzu บัดดี้นะครับคุณปู่ B2 นั่นเองนะตอนนี้เขาบอกว่าเข้ามาอยู่ในแผนกสีแล้วนะครับก็หยุดสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายนะวันที่ 15 เมษายน ก็ น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับได้เริ่มทำนะครับ15 16พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าช่างจะมาไหมวันเสาร์นะครับ <laughs> น่าจะยาวถึงวันจันทร์เลยนะก็ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ ปามปามปามขณะนี้ครับก็ได้เข็นมาสู่แผนก สีแล้วนะครับแผนกสีแล้วก็คือว่า step เนี่ยตอนแรกที่ผมคุยกันนะครับ ที่ผมคุยว่า ทำปะพูเสร็จแล้วจะไปขึ้นลิฟต์ก็เดี๋ยวที่หลังได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาปะผูอะไรหมดแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์แล้วทำด้านล่างอีกทีหนึ่งให้เขาตีพื้นตีอะไรเสร็จแล้วเราไปลอยหัวก็ยังทันนะครับเนาะเพราะว่าจะลอยหัวแรกลอยหัวแล้วก็ทำคัสซีด้วยนะครับลอยหัวปุ๊บผมก็จะได้ช่วงที่เขาโป๊ตีบนที่พื้นอะไรเสร็จเนี่ย ผมก็จะได้ไล่ฮอนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์กับคัสซีประมาณนี้นะครับคันนี้มีเหลือเครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำนะ โดยรวมโอเคแล้วนะไล่ปะไล่ดามนะครับดามข้างใน ดามขึ้นลิฟต์ทั้งหมดเลยนะฮะ หลังคาโชคดีหน่อยว่าท่อนนี้ไม่ผุนะท่อนนี้ไม่ผุผุแค่ท่อนหัวนะครับท่อนหน้า ก็ไล่ปะเคาะไล่บวมไล่อะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เหลือไล่โป๊นะครับ นี่ สวยงามสวยงาม ด้านหน้ายังไม่ทำอะไรนะครับด้านหน้าคันนี้เน้นเดิมๆนะเดิมๆโช้คอัพยังดียังสูงอยู่เห็นไหมหน้าสูงหลังสูงเลยสวยชิบหายเลยตอนนี้ <laughs> นะ สูงกริบเลยนะครับ ก็คือล้อ เขาเนี่ยมันเป็นล้อเดิมโรงงานซีรีส์โรงงานก็ประมาณ185 195 ประมาณนี้ นะครับก็175ด้วยซ้ำนะครับ175ด้วยซ้ำนี่ก็เลยยังใหญ่กว่าเดิมนะ มันก็ยังเต็มซุ้มนี่คือความสูงระดับ NA เดิมๆนะครับจัดทรงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะไล่ปะพงปะผูขึ้นแผ่นใหม่อย่างเงี้ย ช่างผมขึ้นแผ่นใหม่หมดเลย ด้านหน้า อย่างเงี้ยครับ นี่ step อย่างนี้นะ คือหลายท่านสอบถามผมมาเยอะมากนะครับ step การทำสีนะครับทำสีภายนอกนะครับผมเอา 50,000 บาทนะครับคือ ภายนอกทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยจนถึงขอบวงกบประตูขอบนี้ขอบนี้ขอบนี้ขอบถึงขอบยางมาเนี่ยขอบสันมาเนี่ยนะครับแค่นี้ด้านในไม่เกี่ยวได้แต่ทั้งด้านนอกนะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งประตูสไลด์ทั้งฝาท้ายนะ ก็ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นสีใหม่ภายนอกนะครับทำสีภายนอกนะ ก็ 50,000 บาทแต่ถ้าทำทั้งนอกในนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนี่คือ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทก็คือเหมือนคันนี้นะครับทั้งภายนอกทั้งภายในก็เจอตรงไหนก็ปะตรงนั้นอ่ะง่ายๆนะครับช่างผมไม่ปะเป็นจุดเป็นจุดอยู่แล้ว <laughs> ตัดแปะเลย <laughs> ตัดตีขึ้นใหม่ทำใหม่เลยนะเอาให้มันจบเขาบอกงี้เดี๋ยวมันก็ไม่นานนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันป่าพวกนั้นมันป่ายากเขาบอกเสียเวลาอันนี้ไล่เห็นไหมเป็นจุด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 ไล่อุดหมดเลยนะครับ ไล่อุดหมดเลยตีเรียบทั้งหมดนะครับ พื้นนี้อาจจะไม่เรียบนะแต่ว่าอุดให้หมดทำสีใหม่ให้หมดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวพื้นเนี่ยมันมีกระดูกข้างล่างมันทำยากนะครับมันทำยากมันดึงยากแล้วพอดึงปุ๊บมันไล่มันบวมทั้งหลังเลยนะครับมันไปดิ้นไปหมดเลยอันตรายนะครับมันทำให้ไม่สวยแล้วก็ไล่ยากมากนะครับ หลังคาคันนี้สวยเห็นไหม สวยมากนะครับนี่ ดูดีเลยทีเดียวเชียวว้า <laughs> นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ไล่ตรงนี้ก็ไล่ปะนะครับ เห็นไหม ด้านหน้านี่ไล่บวมหมดเลยเคาะทำใหม่แล้วโป๊ตั้งนอกในนะครับนี่คือสเต็ปนอกใน 100,000 บาทนะ 100,000 บาท ช่วงล่างต่างหากนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ต่างหากนะแยกต่างหากด้านท้ายก็ปะเรียบร้อยนะครับนี่เขาปะทำใหม่หมดเลย กันชนท้ายก็บุบบุบบุบเขาก็เคาะนะครับเคาะขึ้นรูปมาเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะสวยงามกิ๊บๆนะครับตัวนี้ บันไดปาดใหม่หมดเลยฝาท้าย สวยงามนะฝาท้ายยังดีนะฝาท้ายตัวนี้ดีนะครับขาวๆเลยเห็นไหม ขาวๆเลย ช่องนี้โอเคนะครับ เขาอุดซุ้มล้อโอเคปาดแต่งสวยนะครับภายใน ยังดูดีอยู่นะยังดูดีอยู่ ซุ้มไฟท้ายโอเคไม่มีปัญหานะครับ เพิ่งเห็นเข้ามาตอนก่อนสงกรานต์ก่อนหยุดนะครับ ซุ้มหลอกซุ้มล้อนี่เขาดามไว้ข้างในเห็นไหมครับ สวยนะสวย เรียบร้อยนะครับ ได้ทำทั้งหมดนะ ถังน้ำมันคันนี้ถอดลงเรียบร้อย ชุดทรงชุดสายอะไรต่างๆโอเคหมดเลยนะ คันนี้ช่วงล่างทำแล้วนะครับทำแล้ว ช่วงล่างกิ๊บๆเลยนะครับไล่เปลี่ยนสลักอะไรต่างๆเนาะ นี่นะครับ ล้อสวยมากผมโคตรชอบล้อลายนี้เลยหาซื้อทั้งเมืองอุบลไม่มีนะอยากได้อยู่มันจะมาทำรถโหลดเตี้ยนะครับ นี่ ตอนนี้อยู่แผนกสีแล้วนะครับแผนกสีแล้วคุณปู่ B2 นะครับคุณปู่ B2 อีกไม่นานอีกไม่นานได้หล่อแน่นอนนะครับใช้เวลาอยู่วันเดือนถึง2เดือนนะครับทำสี เขาทำสีภายนอกมันเร็วนะครับบอกกันตรงว่ามันเร็วแต่ว่า สภาพคันนี้จะค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่าต้องมาโป๊จับสันอะไรใหม่เหมือนกับคัน B1 เลยนะคันนี้สภาพกับ B1 เนี่ยไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าออกมากริปแน่นอนนะครับออกมากริปแน่นอนแต่ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ B2 B3 B4 B5 นะครับ B6 B7 คันต่อไปเนี่ยคือกริปทำภายนอกสวยแป๊บเดียวไม่นานนะครับแต่คันนี้เดือนถึง2เดือนเพราะว่าต้องไล่ ไล่จับสันจับเหลี่ยมอะไรต่างๆนะครับมันโป๊มันบุบเยอะมันผุเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องทำอย่างนี้นะครับนี่คือ step สมมุติว่านะครับหลายคนถามเนาะก็ย้ำอีกรอบนึงนะครับสีภายนอกทั้งหมดเนี่ย50,000 บาท ทำนอกทำในนะครับปะผุนอกในนะทำสี ไม่รวมตกแต่งภายในนะ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาท อย่าเอาคัน B1 มาเปรียบกันนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ B1 ก็คือว่าผมลั่นวาจาไปแล้วนะครับผมก็คือผมจะทำภายในก็เริ่มเพิ่มในงบต่างหากไปนะพวกบุภายในอะไรต่างๆอยากตกแต่งอะไรก็เพิ่มต้องเพิ่มเข้าไปนะครับอันนั้นต่างหากอะไรต่างหากนะ เฉพาะสีเฉพาะงานป่าผุทำสีเนี่ย100,000 บาทนะนอกในนะครับข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยอาบน้ำภายนอกเนี่ยทำสีภายนอกปะผุภายนอกนี่50,000 บาทนะครับ50,000 บาทอะไรต่างหากนะครับอะไรต่างหากเครื่องยนต์อะไรต่างๆล้อเรืออะไรต่างหากนะครับต่างหากหมดเลยนะ step ผมนะครับหลายท่านที่ ติดตามผมอยู่จะรู้นะครับว่าผมซื้อรถมาสมมติผมได้รถมาผมใส่อะไรผมบวกเพิ่มเข้าไปผมแจ้งเลยว่าผมใส่นี้นี่ต้องราคาเท่านี้เท่านี้นี่นะก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีแถมนะครับเอาชัดเจนคุยกันตรงๆนะครับทำธุรกิจผมก็ต้องมีกำไรนะครับพูดกันตรงๆเนาะต้องมีกำไรนะครับกำไรมากกำไรน้อยก็นั่งค่อยว่ากันนะครับแต่ ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะครับ <laughs> ต้องทำให้ดีนะครับต้องทำให้ดีนะอย่าง B1 ก็ตอนนี้ ผมไป test ระยะ ไกลระดับหนึ่งนะครับระยะกลางๆไม่ใช่ไกลหรอกก็โอเคแล้วนะโอเคแล้วก็เดี๋ยว ไปใส่หม้อน้ำนะครับใส่หม้อน้ำที่ร้านผมสั่งทำหม้อน้ำรู้สึกร้านนั้นเขาก็ใจเย็นซะเหลือเกิน <laughs> นี่ขับไปให้ใส่เลยนะครับ ดีๆไม่ชอบนะครับ <laughs> นะก็เดี๋ยวขับไปให้ใส่แล้วก็เดินท่อกรองอากาศด้านข้างนะครับเดินท่อกรองอากาศด้านข้างแล้วก็อัปเดตว่าเตียง อีเกียนะครับอีเกียใส่ไม่ได้นะครับกับรถบัดดี้แต่จะใส่ได้ต้องแปลงขาเขานะครับแปลงขาเดี๋ยวผมไม่ยากนะครับคัน B1 เขาโอเคแล้วเอาแล้วผมก็โอเคไม่มีปัญหานะคันนี้ B2 นะครับเจ้าของอยู่ปากใต้นะครับ ไม่ซีเรียสไม่ต้องรีบนะครับน้องบอกผมมาน้องโต้งไม่ต้องรีบนะ โอเคครับ พี่ไม่ต้องบอกผมผมรีบนะครับ <laughs> ผมรีบทำรีบเอาตังค์รีบเสร็จรีบปล่อยรถออกนะครับรีบปล่อย คือผมไม่รู้ไม่อู่อื่นหรือที่อื่นผมไม่รู้นะแต่ที่ผมอยู่ที่อู่ผมเนี่ย ไม่มีคำว่าทำช้า ไม่ได้ไม่ทำช้าเดี๋ยวไม่มีคำว่าดองงานนะครับไม่มีการทำว่าทิ้งงานทำนะครับ อาจจะทำช้าหน่อยแต่ไม่ทิ้งงานก็คือทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่มีหยุดนะครับไม่มีหยุดทำไปเรื่อยๆนะเอาง่ายๆว่าให้มองกลับกันนะ ลูกค้าก็อยากได้เร็วสมมุตินะ ผมก็อยากให้เสร็จเร็วๆเพราะผมจะได้เรียกเบิกตังค์เร็วๆไงเอาอย่างนี้ไหมถูกต้องไหม ผมยิ่งอยากทำให้มันเสร็จเร็วจริงๆแล้วใจผมอยากให้มันเสร็จวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับจะได้รีบส่งมอบผมจะได้รีบเบิกตังค์นะถูกต้องไหมนะครับตามถ้าเป็นธุรกิจนะครับถูกต้องไม่ต้องมามองไม่ต้องมาอันนี้ผมเลยนะครับไม่ต้องมาคิดอะไรกับผมเลยนะว่าผมจะทำช้าไหมอะไรไหมไม่ต้องห่วงนะครับรถทุกคัน รถตู้ทุกคันหรือไม่ใช่แม้แต่รถตู้รถเก๋งรถกระบะรถอะไรที่เข้ามาที่อู่ผมลูกค้าจะถามผมบ่อยมากนะครับ <laughs> ว่า เสร็จเร็วไหมสิกี่วันผมก็ย้ำต่อไปพี่ไม่ต้องห่วงครับผมเร่งให้เต็มที่ผมยิ่งทำเสร็จนี่ผมใจยิ่งเร็วกว่าพี่อีกผมยิ่งเสร็จ ยิ่งเพราะว่าอะไรหนึ่งผมต้องเอาเงินไปนอนก่อนซื้ออะไรต่างๆนี่ผมต้องรีบแบบ รีบทำให้มันเสร็จรีบเบิกตังค์เอาง่ายๆนะครับพูดกันตรงๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับท่านใดนะครับมีรถอยู่แล้วอยากให้ผมมาบิวให้อะไรให้ก็ติดต่อมาได้นะครับ 0897229744 นะหรืออยากให้ผมหารถให้นะครับก็หารถให้พร้อมทำจบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แล้วแต่ราคารถนะตอนนั้นด้วยนะเพราะว่า หนึ่ง บางคันก็ได้ถูกนะครับช่วงจังหวะนั้นได้ถูกแต่สภาพไม่สวยก็มันก็มีค่าลงค่าแรงที่มันเพิ่มขึ้นมาบางคันสภาพสวยราคาสูงแต่ว่ามันได้ ค่าแรงมันก็คือว่ามันได้ระยะเวลาที่มันช้าลงเร็วขึ้นอย่างเงี้ยทำสีอาจก็สภาพ body มันสวยทำสีก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็เสร็จหรือ 1 เดือนประมาณนี้เสร็จนะครับอาบสีภายสีภายนอกอะไรเงี้ยนะแต่ถ้ามันหนักมาราคาถูกหน่อย นะครับ ก็ อาจจะทำอยู่ 2 เดือนนะครับ2-3 เดือนบางทีจะฟาดไป 5 เดือน 6 เดือนเลยก็นะครับก็ประมาณนี้แต่ผมย้ำนะครับว่าผมไม่ทิ้งผมไม่จอดทิ้งไว้แน่นอนนะครับผมทำทุกคันนะทำทุกคันเพราะว่าช่างผมไม่ได้มีคนเดียวนะฮะ ช่างผมไม่ว่างผมทำเองเอาพูดกันตรงๆนะช่างผมไม่ว่างผมทำเองลุยกันเต็มที่นะครับลุยกันเต็มที่นะก็อย่างคันนี้เห็นไหมผมจะย้ำตลอดผมจะไล่ลงคลิปก็คือแวบแวบมาตลอดคือไม่ทิ้งไม่ทิ้งไล่ปะไล่ทำอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าคันนี้มันทำเท่ากับปะผูทั้งคันนะมันดีดช่างเขาดีดให้ทั้งคันเลยนะเพราะมันบิดมันเข้าท่อนนี้นะครับเขาซ่อมมาท่อนนี้นะครับนี่ท่อนนี้เขาซ่อมมานะมันก็โอเคแล้วแหละนะครับตอนนี้ สวยงาม ดีดหัวดีดอะไรเห็นไหมตอนแรกในคลิป ของ EP ก่อนๆหน้านี้ของคุณปู่ B2 นะครับ ก็ <laughs> ธรรมดานะครับนะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีรถนะครับยังไม่มีรถอยากได้รถตู้นะครับหรือรถอะไรก็ตามนะครับรถตู้ไม่ใช่ว่า isuzu Buddy นะครับทั้งหัวจรวดทั้งตาวงตาบะอะไรต่างๆนิสสันเออร์แวนอะไรอย่างเงี้ยว่ามานะครับว่ามาติดต่อผมมาได้นะครับ 0897229744 ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็สามารถหารถให้ได้แน่นอนนะครับมั่นใจได้ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่สภาพมันกริบนะครับผมจะ ค่าลูกค้าโอเคนะครับผมก็จะคุยกันทางไลน์นะครับผมจะพูดกันตรงๆนะครับผมสะดวกทางไลน์นะผมไม่สะดวกทางเฟซนะครับรบกวนนะครับแชททางไลน์นะครับผมสะดวกทางไลน์มากกว่านะทางไลน์มากกว่าแล้วก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ 0897229744 ในการหารถให้นะให้ผมหารถให้ขั้นต่ำนะครับผมบอกไว้เลยว่า ในการคัดกรองต่างๆน้ำมันต่างๆในการหาของผมทั้งในหน้าที่ผมไปให้ไปดูอะไรต่างๆ 10,000 บาทนะผมขอ 10,000 บาทสมมติว่ารถ1คัน 100,000 บาท ผมขอ 10,000 บาทคือ 110,000 บาทนะ บอกกันตรงๆนะครับบอกกันตรงๆอยู่ที่ระยะทางด้วยนะค่าแบบไปไกลเลยอย่างเงี้ย ปากใต้อย่างเงี้ยโอ้โห น้ำมันเท่าไหร่นะครับน้ำมันเท่าไหร่หรือค่าโดยสารเท่าไหร่ค่ากินค่าอยู่อะไรยังไงก็ชัดเจนนะครับก็มันก็บวกจาก10,000ขึ้นไปนะก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ขับกลับมาอีกต้อง service อีกหรือถ้ามันขับไม่ได้ผมไปสแกนเรียบร้อยแล้วขับไม่ได้ก็ต้องสไลด์กลับมานี่ค่าสไลด์ก็ต่างหากอีกนะแต่ก็ยืนพื้นที่ 10,000 บาทนะครับค่าสไลด์ต่างหากนะ ก็ประมาณนี้แต่ว่า ตอนนี้ที่ผมหารถนะ สไลด์แทบไม่มีเลยผมไม่ต้องการที่ต้องสไลด์กลับมาผมต้องการที่ขับกลับมานะครับขับกลับมาถ้าขับกลับมาถึงอุบลได้ เครื่องผ่านนะครับเครื่องผ่านผมต้องถามอย่างนี้นะครับผมก็ต้องเอาอย่างนี้เลยนะแล้วก็คนที่ขายรถให้ผมก็ต้องมั่นใจว่าชัวร์ไม่ชัวร์เพราะว่าผมจะสื่อสารกับเจ้าของรถเขาก่อนนะครับคนที่ซื้อที่ขายอ่ะ ว่าพี่พูดกันตรงๆผมเอามาปั้นนะ ผมก็เอาทำมาเหมือนกันผมก็เอามาปั้นบิ้วให้เขานะครับผมก็จะได้รู้ว่าตรงไหนต้องเพิ่มอะไรยังไงรถขับได้ไหมอย่ามัวนิ่มนะ ผมวางจองไปแล้วเนี่ย ถ้ามันขับไม่ได้ มันไม่ถึงผมขอคืน2เท่านะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องคุยกันชัดเจนนะครับขอบคนขายนะครับมั่นใจโอเคผมไปเดินทางนัดวันตุ้มตีนั่นไปประมาณนี้นะครับมาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับสำหรับงานทำสีงานบิวรถต่างๆนะครับหรืออารมณ์อะไรต่างๆนะครับผมอาจจะตอบช้าหรือหาอะไรอย่างหลายท่านถามเรื่องอารมณ์อะไรบางทีผมก็ลืมนะ <laughs> พูดกันตรงๆงานผมเยอะนะครับย้ำผมมาได้นะครับต้องขออภัยนะต้องขอโทษจริงๆนะครับบางทีผมก็ลืมถามเรื่องอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามย้ำผมหน่อยนะครับผมไม่ได้ว่าคุณจี้นะแต่ว่าช่วยย้ำผมก็ดีนะครับช่วยย้ำผมก็ดีเนาะมา 0897229744 นะครับพร้อมจบทุกโปรเจกต์ที่ท่านอยากได้นะครับพร้อมให้ท่านเสียตังค์เอาง่ายๆท่านอยากได้อะไรขอให้ท่านบอกมามีตังค์โอนมาผมจัดการให้นะครับยกเว้นเครื่องบินนะรถได้หมดทุกอย่างนะครับได้หมดทุกอย่างนะโอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะว่าพร้อมจบทุกโปรเจกต์นะครับขอให้ท่านมีตังมานะก็แล้วกันนะครับ <laughs> โตๆกันแล้วนะพูดกันตรงๆนะครับถ้ามีตังค์ ก็คนเสนอโปรเจกต์มาให้ผมอ่ะผมก็ต้องหารถใช่ไหมหารถ ถ้าหาแล้วไม่เอาเดี๋ยวผมเสียเครดิตเลยนะก็ต้องพร้อมจบเลยนะพร้อมจบเลยนะครับก่อนที่จะไปเอารถอะไรต่างๆผมก็ต้องส่งทางไลน์อะไรต่างๆให้ดูรูปภาพให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับคลิปเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รบกวนนะครับขณะถ้าลูกค้าโอเคปั๊บรบกวนโอนเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับสะดวกทางไลน์นะครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับ0897229744 ได้ทั้งโทรได้ทั้งไลน์นะครับเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์เดียวผมใช้มาเป็น 10-20 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนเบอร์นะครับอาจจะไม่ได้รับสายเพราะว่าติดสายรับตลอดนะครับเปิดเครื่องตลอดไม่เคยปิดเครื่องนะครับไม่เคยปิดเครื่องอ่ะโอเคคลิปนี้ EP นี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย